สวัสดีครับ ชีวิตคนบ้านนอกวันนี้จะมาเอาสูตรยายยายจะมาทำแกงอ้อยยาย
แกงแคปลา
แกงแค่ป่าอ่าครับ
ปลาสด
อืม
ปลาเนี่ย
นี่เป็นป่าดุก
ปลาดุก
กับป่าเจาะ
<laughs>
<laughs> จิลิน้ำพริกในของยายอ่ะบอกอ่ะ
มีพริกแห้ง หอมแดงหอมขาวเกลือกะปิ
อ่าไปเยอะนะ
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็จะไข่ปลาอย่าง
อืมอ่ะพักเนาะมีพักอย่างของยายพอเนาะ
มีผักกะ
อืม
มีถั่วผักแคผักแคนี่มันหอมผักอย่าง
พักไอ้ อย่างก็พักแค่พักแค่นั่นอ่ะอย่างลืมไปละ
ผักชีพลัง
<laughs> ครับ
ผักเพชร
ครับ
อืมตูน
ครับ
เครื่องเนี้ยเป็นผักเป็นผักสะอม
อืม
นี่เขามี เขือมีอย่างก็ใส่กันไปอันนั้นกันเนี่ยเป็นผักแคมันมีหลายอย่างเนาะดอกงิ้วมีอย่างเงี้ยกะ
อืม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  อืม อืมเครื่องแกงผักแค
มีผักเฮ็ดมีอย่างเงี้ยเออผักแคใส่
เอาไปตลาดเปิ่นถึงจัดฮื้อเนาะ
เออไปตึงจัดฮื้อผักแกงแคอย่างเงี้ย
ครับ
ไปตึงจัดฮื้อไปตึงใส่ฮื้อ
อืม
ผักแกงแค
อ่ายายจะทำน้ำพริกแล้วครับ ผักแคก็ลืมจื่อให้ละ
ผักอย่างผักสะแหน่อย่างผักอย่าง
<laughs>
ผัก ใส่เกลือก่อน
อืม ครับ
เกลือใส่ไปพร้อมเดียวกันหมดหอมกะปิอ่ะเนี่ยใส่พร้อมเดียวกันหมดนะ
เออใส่ได้อ่ะ อืมเครื่องทำแกงแคนะครับไม่ยาก ดีแฟนครับถามมาว่าแกงแคป่าเนี่ยจะได้นะครับก็เลย วันนี้เลยเอามาลงให้ดูนะครับ
ใส่พริกแห้งเดี๋ยวจะคั่วให้กำก่อน
อืม
เอาคั่วพริกให้กำก่อน
อ๋อ
ถ้าแกงแค่ป่านี่นะ
อืม เออจำได้ละพระแคใบชะพู <laughs> มันของชะพู เออตายแล้วขึ้นเอาเจ็บหัวขึ้นหุ่งเนอะ <laughs> ตาหนอ
มันเหมือนกับใบพลูอ่ะเออ
เออเนี่ยมันห้องชะพู ยายตำน้ำพริกก่อนนะครับ ตอนนี้ยายก็ตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาคั่วยายบอกจะมาคั่วก่อนต้องโขลกกระเทียมให้หน่อย เอาไปฆ่าน้ำมันนะครับ <laughs> มันกลิ่นน้ำมันมันหอมหน่อย
ไปตัวอร่อยตา
อ้าวขั้นตอนต่อไป เอาพริกไปคั่วอะไรยายล่ะ
อืมเดี๋ยวเนยมาตกใส่ให้มัน
พริกมาคั่วก่อนนะครับ
แกงแค่ปลา
อืม ไหนไปหาดูของตกเก้ามาเห็นมีแค่ปลาดุก แค่ป่า เป็นครับเลยถาม กระเทียมลงไปคั่ว ตามด้วยพริกนะครับน้ำพริกที่เราโขลกไว้ ใช้ไฟอ่อนๆเลยเนาะ มันมีหลายสูตรนะครับมีสูตรยายจวน
ตาเลย
อ๋อนี่เอาป่าไปคั่วเนาะยายเนาะ ป่ากับตะไคร้ซอยนะครับดับขาว อืมเปิดไฟอ่อนๆหน่อย อืมตอนนี้เราก็เตรียมน้ำไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวคอยติดตามนะครับตาอินว่าจะมีสูตรเด็ด <laughs> ยำงูสูตรตาอินว่างูตัวนี้กินงูบ่อย ขอมาฝาก
ละ ละ
อ่าตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ น้ำใส่ไป อ่า ขอบคุณจะนักนะครับแฟนคลับทุกคนตอนนี้ชีวิตคนบ้านนอกกัน ครบ หมื่นซับน้อยๆละ
ไปอะไปอยู่ออมทรัพย์พลว่าเปิ้นยังไปส่ง
<laughs>
เปิ้นไปเอาอย่างก็ส่งส่งลูกค้าไปตรวจ
ดีใจนะครับ
ส่งลูกค้าไปตรวจสุขภาพ
อืม ไปทำมาแฟนคลับติดตามจัดนักตอนนี้ก็มีคนมา กดซับสไครต์ให้จัดหลายแล้วนะครับเพิ่มมาเรื่อยๆขอขอบคุณนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็จะเอาอาหารนะครับตั้งเหนือเหนือเมืองเมือง อ่าบางครั้งก็ลุยพ่องบางครั้งก็ฆ่าเจื้อนักไปหน่อย <laughs> ขอสุมาอภัยด้วยบางอันที่มันแบบสมควร <laughs> แต่เขาเน้นแบบเน้นอาหารที่ว่าแบบสูตรแค่นั้นนะครับสูตรทำ เพื่อคนแบบบ่เคยกิน อ่าบ่เคยทำก็ลองทำดูนะครับก็บ่ยากทำง่ายๆนะครับเอาแบบขั้นตอนง่ายๆเลย นี่เราก็รอน้ำเดือดนะครับ อ่าตอนนี้ปลานะครับเราก็เริ่มสุกแล้วเราจะใส่ผักนะครับ ทำง่ายๆนะครับแกงแค เน้นผัก นี่เดี๋ยวดอกงิ้ว ดอกแค ใบชะพูตูนนะครับ มะแขว้ง หรือมะเขือพวงนั่นนะครับ ใส่พริกสดไปตัว
ใส่นั่นหน่อยนิดหน่อย
ก็จะเหมาะ อ่ายอดพริกนะครับยอดพริก
นั่นแปลว่าผักแกงแค
พริกขี้หนูสวน อืม
นั่นหน่อยนิดหน่อย
น่าเขาจะใส่จะข่านได้มั้งเหรอ
อืมมีจะคานก็ใส่จะคานได้
อ่าถ้าไม่จะข่านแต่มันหายาก อ่ามันน้อยนะครับบวบใส่ไป มีผักอยู่ตามสวนนะครับหลังบ้าน เก็บใส่ได้หมด
อืมเก็บผักใส่
ผักแคบเนาะ
อืมผักตาม
ผักตำลึง
ผักตามสวนนั่นน่ะลำดี
อืม
หวานเก็บผักใหม่ๆลำ
ผัก ใหม่ๆแล้วมาแกงจะอร่อย อ่าเดี๋ยวสักกำผักก็จะสุกละ ปรุงรสก็เหมือนเดิมนะครับ
เด้อ
อ่าอยู่ ที่ห้องครัวของเราขาดไม่ได้คือรสดีผงชูรส <laughs> แต่อันนี้เขาเน้นผัก กินแล้วไม่อ้วนนะครับนี่นะ เพื่อสุขภาพแกงแคนี่ โดยเฉพาะป่านะครับกินก็บ่อ้วน ถ้าใครมีป่าก็ใจหมูก็ได้เนาะ
ใช่อันนี้ก็ได้เนาะ อัน ตีนหมู
อ๋อตีนหมูน่ะ ตีนหมูต้ม
แกงแค่ตีนหมู
อ๋อแต่แค่แกงแค่ตีนหมู
ก็ตรงนี้เราแกงแค่ตีนหมูอ่ะ
อืม
ทางเหนือมันต้องแยกกันเหรอ
อืมหอมกลิ่นโชยมาแล้ว
แกงแค่ไก่ก็ได้เหรอ
อืมแกงแค่ไก่เนาะ
อืมแกงแค่หมูอย่าง
ทำเหมือนกันหมด
อืม
ล่ะไงล่ะอืม
อืมใส่เครื่องอย่างเดียวกันหมดอ่ะแค่ขั่วเอี้ยนั่นอ่ะ
อืม ครับ อืม ทางอีสานนะชอบก็เหยาะน้ำปลาร้ามาหน่อยเนาะ
อืม
อืมก็ได้นะครับมันเป็นหยัง
ที่จริงถ้าเปิดใส่พริกแห้งใส่ตีนหมูก็จะใส่ห้าหน่อยก็ได้อันนี้เราใส่ปลา
แต่ อืม ใส่ตีนหมูนี่ ใส่ปลาร้า อืมหอมเนาะยายเอ่ะปรุงซะ
มาปรุงเครื่องเลย
อ่ะ
ที่จะสุกละ
ครับ ใคร ดูคลิปของชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้นะครับ <laughs> แกงอาหารตั้งเหนือ
ตั้งแต่เป็นขายที่คนหุ่นตั้งเหนือ
อืม ผักใส่ได้ทุกอย่างแกงแคเนาะ
เออคืออย่าง
แถวนั้นฟักทองก็ใส่ได้เนาะ
ได้กะกระท้องอ่อนน่ะ
อืม ฟักทองอ่อน
เอาละสุกละ
อ่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องฮือตาจิ้มเห็นละ <laughs> นี่
แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวปิดแก๊สละ อ่า ตาถึงคิวตาจิ้มเห็นแล้วเออค่าเจือหน่อยก็ตาว่ะ
เออข้าเจอให้หน่อยก็มันมันตอนมันแรงเนาะ
อืม ครับ
เออ
อืมแค่หลังแค่เอวเนาะ
แค่หลังแก้วถ้าว่าเป็นเมืองง่ายก็
อ่า
หมูแก้มก็
เออ
เออเนี่ย
นี่คูปองนะได้ทุกเวลาเนาะคูปอง
เดี๋ยวเดี๋ยวตาข้าเชื่อก่อน
อืม ครับมาเจอก่อน
อืม
อืม
มันหอมดิอืม
อืม
มันเป็นอันแกงแค่เนาะ
ครับ
มันพักสปาพักด้วย
อืม
อืม
กินแล้วหมูอ้วนนะตาเนาะ
อืมสุดยอดเลยไอ้เนี่ยบนห้อง
อืม เป็นนั่น
พักสมุนสมุนไพรอ่ะ
ผัก สมุนไพรรั่วบ้านเฮากินได้
อืมกินได้ใส่ทุกอย่างเลยอืม
อืม อืม
อืม
นี่นะครับ สูตรแกงอัน
อืมเหมาะอืม
แกงแคยายจวน
อืม
อืม
มันดีฮะมัน
เนาะ
อืมอืม
อืมน่ากินขนาด
เหมาะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวอุ่นๆเนาะตาเนาะ
อืม กินข้าวสวยก็เหมาะกินข้าวอุ่นๆก็ภาพสุดยอดเลยนี่นะกับข้าวอุ่นนะ
เนาะ อืม ครับ อืม
อืม
แต่ไม่ค่าเจือขาดตึมได้เนาะ
<laughs>
<laughs> มาบ้านตานี่ขาดตึมได้
ถ้าแมลงนะเออแมลงมันถึงขาดตรงไหน
<laughs> ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเอาสูตรแกงแค ยายจวนมาฝากยายจวนเป็นคนนำเสนอ ขอบคุณนะครับที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตัวเองนะครับ คลิปหน้าจะจะมีเมนูอย่างแหมเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวติดตามตายำงูเนาะ
เออข้างยำงูเออเนี่ยเออ
เออครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
ข้างยำงูเนี่ยเดี๋ยวจะยำมันพอ
เออ เออโอเคสุดตาเนาะ
เออสุดท้ายเออ
ครับคลิปนี้ไว้แต่อีกก่อนนะครับสวัสดีครับผม